สวัสดีครับ วันนี้รายการส่องพระแท้มีเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นรับเสด็จนะครับ ปี 2536 ออกวัดบ้านไร่มาให้ได้พิจารณากันนะครับ ว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับแต่เหรียญที่เอามาให้พิจารณาวันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากนะฮะเพราะว่าคราบประหลอดเนี่ย ยังอยู่ติดอยู่ทั่วผิวเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเงาๆเนี่ย นะฮะ เหรียญนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเหรียญเดิมๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2536 ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเบสิกธรรมชาติของเหรียญ นะครับ เหรียญไม่บวม นะฮะเหรียญต้องไม่บวม ตัวอักษรตัวหนังสือจะต้องไม่ตื้นเบอร์นะครับ จะต้อง คมชัด เมื่อพลิกมาทางด้านหลังเหรียญ เบสิก ทุกครั้งที่ผมจะบอกให้ดูก็คือปิ้นขอบปิ้นรูอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ปิ้นขอบ ปิ้นรู นะฮะ แล้วก็ปิ้นขอบอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ และสิ่งสำคัญที่จะต้องพิจารณา สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็คือจะมีการต่อโค้ดทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหรือเหรียญผิวไฟนะครับ เพื่อนๆจะเห็นบริเวณหัวไหล่ซ้ายของหลวงพ่อเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ย จะมีโค้ดต่อคำว่าคูณนะครับ เพื่อนๆจะต้องจดจำ โค้ดให้ดีนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็บริเวณ นอนเนนเนี่ย นะครับ ให้เพื่อนๆจดจำตัวนอนเนนให้ดีนะครับ บริเวณหัวของนอนเนนนะครับ จะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ จดจำเพราะว่าอะไรครับ เหรียญแท้ แต่โค้ดเก๊มีนะครับในปัจจุบัน เนื่องจากว่ามีกระแสนิยม อยู่ช่วงหนึ่งที่ถ้าโค้ดเยอะต่อโค้ด9ตัวต่อโค้ด7ตัวเนี่ยราคาจะแพงอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เลยมีการจัดทำ โค้ดเก๊มาตอกเพิ่ม นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจดจำแม่พิมพ์นะครับจดจำหน้าหลวงพ่อ หูเหรียญต้องเรียบร้อยนะครับหูเหรียญเนี่ย กระหนกอะไรต่างๆจะไม่ตื้นเบอร์นะครับ แล้วก็ถ้าส่องกล้องไปบริเวณใต้หูเหรียญเนี่ย จะมีลักษณะของเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งอย่างนี้ นะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆจดจำพิมพ์ทรงจดจำใบหน้าจดจำตัวอักษร จดจำลักษณะของหูเหรียญ เราก็จะ ไม่หลงไปซื้อพระเก๊ นะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับก็จะต้องมี กระแสเหรียญกระแสของเนื้อโลหะนะฮะที่วิ่งสาดกระจายอยู่ทั่วเหรียญนะครับ ผมให้ดูขอบตัดนะครับ ลักษณะขอบตัดของ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จปีพ.ศ. 2536 นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้เองเนี่ยก็จะมี การแยกบล็อกแม่พิมพ์ออกเป็น บล็อกออ่างแตกบล็อก ทอทหารแตกนะครับ ซึ่งบล็อกแตกเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจาก การปั๊มในช่วงหลังๆนะฮะ บล็อกแม่พิมพ์ก็เริ่มชำรุด ทำให้ออ่างตรงคำว่าหลวงพ่อเนี่ยนะครับ มีเส้นแตกวิ่งลงมานะครับ ซึ่ง จะเป็นเหรียญที่ปั๊ม ในช่วงหลังๆแต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ปั๊มในช่วงแรกๆ จึงยังออ่างจึงยังไม่แตกนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ